สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำที่ดินนะครับ เจ็ดสิบ ตารางวา ย่านบางใหญ่ซิตี้นะครับผม ที่ดินของเราจะอยู่ด้านในนะครับผม ก็คือฝั่งโน้นที่ดินจะอยู่ด้านหลังบ่อบัว ลักษณะเหมือนแบบนี้นะครับ แต่ที่ดินเราสะอาดแล้ว ก็คือต้องวิ่งวิ่งเข้าซอยโน้นครับ เลยเซเว่นไปหน่อย ถนนก็ ถ้าเลี้ยวขวานี่ออกไปบางใหญ่ซิตี้ครับ ออกถนนเส้นบางบัวทองสุพรรณ ถ้าตรงไปก็ออกคลองถนนนะครับผม ถนนเส้นนี้ที่จริงมันวิ่งทะลุได้นะครับ วิ่งออกไปหาที่เราที่เราเลย แต่นี้รอเจ้าของแปลงนี้แกพัฒนาครับ ก็ขอแกผ่านได้ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม เดี๋ยวผมพาไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่ดินกันแล้วนะครับผม เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ ที่ดินก็ถมไปแล้วครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลย เข้าจากถนนเลียบคลองก็ ห้าสิบ เมตรครับผม จะมีบ้าน อันนี้ก็แปลงข้างๆนี่ก็ เดี๋ยวคุณพี่เขาก็มาปลูกบ้านแล้วครับผม ที่ดินหน้ากว้างประมาณ สิบสอง ครับ ลึก ลึกยี่สิบสาม เมตร ประมาณนี้นะครับผม พอคร่าวๆ ถนนนี่ก็ยกครับ ยกเป็นสาธารณะครับ จดพระราชจำยอมเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็เป็นถนนเลียบคลอง คลองเจริญสุขนะครับ ถ้าออกไปนี่ก็จะเป็นคลองประปา ตอนนี้ก็ไปบางใหญ่ แล้วก็ทะลุออกคลองถนนได้ ด้านหน้าที่ดินก็จะเป็นบึงบัวนะครับผม บึงใหญ่เลยนะครับ อากาศดีครับ ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศเหนือนะครับผม นั่นนะครับ ตรงเซเว่นนะครับ ตรงที่ผมว่าทีแรกว่ารถวิ่งเข้ามาได้ นี่นะครับผม ลมเย็นสบายครับผม กำแพงด้านหลังนี่ก็เป็นหมู่บ้านธนาครับ ธนาวิลเลจพระรามห้า ถ้าฝั่งโน้นก็เป็นพฤกษา พฤกษายี่สิบหก นี่นะครับที่ดินที่สวยครับผม ก็ราคาไม่แพงครับ ขายตารางวาละ หมื่นห้าพัน ครับ ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีนะครับ หาไม่ได้แล้วครับ ที่ดินราคาถูก ใกล้บางใหญ่ซิตี้นะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาครับผม เชษฐ์ขายที่ดินไทรน้อยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็ตามเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับผม วันนี้ผมก็ขอแนะนำแปลงที่สวยใกล้บางใหญ่ซิตี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามก็ได้นะครับผม
ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม